ออกแก้มือนะครับผม ศูนย์ ต่อศูนย์ โอ้
เสิร์ฟครับ
เรียนเสิร์ฟ
ศูนย์ ศูนย์
ได้อยู่ อ๋อ ออกหรือลง
เสิร์ฟครับออก
ออกบ่อ้าวกรรมการมาออกก็ออกครับผม โอเค
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ อ่าเปิดได้แล้วนาโอว่าไง โอ้สวยครับโอ้ท่านี่เนี่ยทำอะไรฝึกมายากครับ
เสิร์ฟครับ
<laughs> โอ้
มามามา ศูนย์ศูนย์
เยอะ เออเปิดได้แล้วเอา โอ้ <laughs> ถลำแล้ว
คิดว่าจะหยอดนะ
อ่ะศูนย์ศูนย์ แต่สกอร์ยังอยู่ที่เดิมฮะ อ่าเปิดได้
หาไม่เจอ
โอ้
หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่ง
อ่าสกอร์ขึ้นแล้วนะครับหนึ่งศูนย์ โอ้สุดขาเมื่อกี้
ไปไหน
เสิร์ฟครับศูนย์หนึ่ง
อ่ะ ศูนย์ต่อหนึ่ง โอ้ตรงกลางเลย จะได้อยู่หิวแล้ว โอ้ได้เสย
หนึ่งเออหนึ่งศูนย์
หนึ่ง ต่อศูนย์ โอ้สวยโอ้ สองศูนย์
ศูนย์ เสิร์ฟดี
อ้าวอ้าวลูกเสิร์ฟเข้ามาแล้วนะฮะ
สองศูนย์
ได้อยู่ ลากแล้วครับอ้าวได้แล้ว โอ้ เขาเอาชัวร์ครับ
ต้อง
อ่ะสกอร์สาม ต่อศูนย์ สวยโอ้เสิร์ฟดีเสิร์ฟดี อ่า
สี่ศูนย์
อ่ะสกอร์สี่ ต่อศูนย์ โอ้ตัดยอดแก้ว
ห้า
อ่า
ยิ้มได้แล้วครับยิ้มได้แล้วครับ
เออ
ห้าศูนย์
ห้า ต่อศูนย์ โอ้ตัดยอดสวยเมื่อกี้ สวยโอ้
หกศูนย์
ริมเส้นเลยหกศูนย์อ่าเซตนี้ เขามาดีมาดี
หกศูนย์
โอ้ได้พอลูกเสิร์ฟตัวเนี่ยนะ เอา หกต่อศูนย์
ออก
ออกครับผม
ไปเสิร์ฟครับศูนย์หก
อ่ะ ศูนย์ ต่อหก อาได้เสิร์ฟแล้วครับผมโอ้ <laughs> อ้อมอ้อม
หกศูนย์
อ่าอ่า หกต่อศูนย์
เอามาเลย
เออ ศูนย์หก
ศูนย์หก
อ้าว โอ้เสียดาย
หนึ่งหกครับ
โอ้ต้องสกอร์แล้วเมื่อกี้
หนึ่งหก
อ้าวอ้าวอ้าว
หก ม่วงขนม หกหนึ่ง
อ่ะหกหนึ่งครับผม <coughs> ศิลาเสือครับ อี โอ้
ไปไหน
ออกออก
หนึ่งหก
อ่ะหนึ่งต่อหก โอ้ โหยังได้อยู่ ปาด โอ้
หก หนึ่ง
ฮะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง ได้ สวย
โอ้มาถึง
<laughs> เอาเอาเอา อ่าแต้มล็อกครับผม โว้ริมเส้นเลยปาดโอ้ลูกเสือทำงานแล้ว มา
หก
ปล่อยลงเลยได้มั้ยเนี่ย
สองหก
โอ้ โอ้ สองแต้มรวดครับโอ้มาแล้วครับ อ่า
สามหกครับ
อ่ะสามต่อหก อ่ะสกอร์ล็อกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ไหนดูพอ
อ่าเอา อือ โอ้แตกว้าสี่หก
สามสี่ลูกรวด
อ่าสี่ลูกรวดเลย
สามสามสามสี่ลูกรวด
สี่หก
สี่หก
ไหนดู
อ่าอ่าอ่า โอ้โอ้ โอ้ตับพลิกลงเนี่ยเขายืนดูแล้ว
หกสี่
อ่ะ
สี่
หกต่อสี่
มาแล้ว
อ้าวเอาเอาเอา
อยู่นะนะ
อ่ะ สี่ต่อหก เออ เปิดได้แล้ว ว่าลง
เสิร์ฟครับหกสี่
อ่ะ หกต่อสี่ หกต่อสี่นะครับพี่น้อง โอ้เสิร์ฟดีไปแล้ว โอ้เขารอโอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับแต้มล็อกครับผมโอ้ เสียครับเสีย
สี่
สี่ต่อหก โอ้เสิร์ฟดี โอ้ <laughs> เออ ตีได้เสยเหรอ <laughs>
หกสี่ หกสี่
อ่ะหก ต่อสี่โอ้ล็อกไว้แล้วเนี่ยโอ้ล็อกไว้ที่หกเลยไหมเนี่ย อ่ะจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้ ตี อ่าล็อกไว้ที่หกอีหลีอ่ะ เอาแล้ว
สี่หก เก่งจริงครับคู่นี้
ลงแล้วนะ
สูสีอยู่ครับผมอ่า
สี่หก
แมตช์นี้ สี่ต่อหก ได้แล้วครับ ปาอยู่โอ้ นิดเดียว
เห็นแล้วกัน
<laughs>
หกสี่
ว่าที่แอนไม่พูดอะไรเห็นไปเที่ยวปาดมาเกือบบ่ทัน
หกสี่
เอาหก ต่อสี่ อ่าเปิดได้แล้วเรียบร้อยไหม โอ้แก้ว
สี่หก
โอ้ล็อกไว้ เอาเอาเอา สี่ ต่อหก สวยเออเปิดได้แล้วครับ ทำว่าไง ปาตรงกลางเลยวะ
หกต่อสี่ หกสี่
มามาจับได้แล้วมา
กลับมาแล้ววะ <laughs> อ้าวขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะสกอร์ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
จังหวะได้แล้วมา
ขึ้นเหนียวแท้
เออขึ้นมา เออ
เจ็ดสี่
เอาเอาเอาขึ้นแล้วนะครับหลังหลังจากที่ล็อกไว้นานครับ
เจ็ดสี่ เออเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่ อ่ะเจ็ด
เจ็ดสี่
ต่อสี่
สี่ เต้าเหนียวแล้วบ่ เอาบอลศิลา เต้าเหนียวแล้วบ่
อ่าเจ็ดสี่
เศร้าเหนียวแล้วบ่
อ้าว
ออก
ออกครับโอ้แปด
แปด
สี่โอ้ไหลแล้วทีนี้สองลูกอ้าว
แปดสี่ ช่วงเสร็จอ่ะ
สงสัยจะมีเซตที่สามไหมครับก็
แปด
คอยดูกันครับ แปดสี่
เอาไปที่ละเหนียวบ่
อยู่อยู่
เหนียวบ่
เอออยู่เอา
เราอีกเหมือนเดิมมันแหละ
สี่
เออล็อก
หัวสุดยอดเลย
อ่าล็อกไว้ที่แปดแล้ว
เดี๋ยวมันเดิมมันแหละ
สี่แปด
อ่าล็อกไว้ที่แปดเหมือนเดิมไหมครับ อี อ๋ออยู่ อ้าว
ออกครับ ออก
ออกอุ้ย
ห้าแปด
ออกครับออกออก
ออกครับ
เดี๋ยวมันเดิมมันแหละ
อ่าล็อกไว้เหมือนเดิมครับห้าต่อแปด เออ ออกครับผมโอ้เกิดสินเส้นเลยนะเมื่อกี้
แปดห้า ขึ้นบ่ฮะได้
เอามาขึ้นพอขึ้นพอ
แปดห้า
เออเออ ตีลาตีลา
แปดห้า ก็มา
เออมาตีลา เออตีลาเอา
ห้าแปด เล่นศิลามั้งเลย
อ่าห้าแปด
สวยไป
อ่าแตกแล้ว อ่า
หกแปด ไปไหน
เออหกต่อแปดฮะ เออ น้ำย่อเอาน้ำบงครับผม ตี โอ้เปิดได้ครับ อ้าวตามมาไง โอ้สวย
เสิร์ฟครับ
เออ
หก แปด
โอ้ เซตนี้ล็อกล็อกกันนานครับและเซตนี้ครับ แปดหก ตายอู้
แต้มครับเก้าหก
อ่ะ สกอร์เก้าต่อหก
ไปเอาไหมดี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 
อ่าต้องจวดแล้วต้องจวดแล้ว
เอาวะล่ะ
อยู่ นี่แหละโอ้ สวยโอ้ได้เซยมะเขือ เอ
หกเก้า
อ
โอ้อยู่เฉยหกเก้า
อ่ะหกต่อเก้า
การทำงานนะครับ
อ่าล็อกเก้าอีกแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
หกเก้า
<laughs> อือโอ้ออก
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เก้าหก
อืมเปิดอย่างกระเทพเลยครับ มามามา โอ้เทพขนาดนี้แล้ว <laughs>
หัวดีนิดนึง
โอ้ มึงก็จับวางเลยเปิดขนาดนี้
หกเก้า
หกต่อเก้า โอ้
ไม่น่าไปเขาคิดว่าเขาหยอดบล็อกอะเรียบร้อยเลย
อ่ะสกอร์เก้าต่อหก อ่า
เจ็บเลยลูกนี้
ศิลาจะขึ้นอีกลูกหนึ่งไหมก็ดูกันนะ
เอามือเชื่อ
อยู่ ได้เสย โอ้
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หก ศูนย์หก
ศูนย์หก
วงสวิงบอวงสวิง
ลงครับผม
หนึ่งหก
หนึ่งหก หนึ่งต่อหก เออเขาจะตัดยอแล้วนะ
ตัดเสิร์ฟครับ
อ่า
แดดมันจะมายางเลยอ่ะ
เราผมเสิร์ฟบ้างนะฮะเอาต้องหาที่กินบ้างครับผม โอ้
เสิร์ฟครับ หนึ่งหก
หนึ่งต่อหก
หยอดอีกสักลูกนะ หยอดอีกสักลูกนะ
เทนอเทนอ
เนาะเหนียวเนาะ เอาบ่ล่ะ
เอาไป <laughs> เออ
อ๋อผู้เฒ่าขึ้นเหนียวแท้
ได้ได้ได้ โอ้เตะเสย อ่า โอ้
อยู่นะครับ
โอ้ถ้าถ้าตีตรงยังไงก็รับได้อ่ะ
หก
เออเอาเอา อี ออก
หนึ่งหก
หนึ่งหก
แตกสายบ่แตกสายมันบ่
ถามว่าล่ะ
เออ
แตกสายบ่
เออแตกซ้ายบอเด้อ เอาล็อกไว้แล้ว เออ ได้อยู่
เอางามๆเนี่ย
โอ้ โห
งาม
งามงาม
หนึ่ง
เอา โอ้ แปดหนึ่งใช่ไหม อือ เอาละ ได้อยู่เรื่องเอาให้เรียบร้อยไหมโอ้ อยู่เสยวะ โอ
ลอ้งล่างลองล่างโดนหัวเบาเด้อ เปลี่ยนเพิ่มครับหนึ่งแปด
หนึ่งต่อแปด อยู่ โอ้ เปิดไม่ออกเปิดไม่ออก
โดดไปโดดไปโดดไป
เอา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  โอ้ได้ โอ้ได้เสย ว้าวกักกันเอง
สองแปดลูกเดียวเกมครับ สายที่สองกันนะปลาผมเราที่ออกไหม
อ่ะ
ผมเรามีเสร็จเลย
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับผม
เกมเลยเหลียวสองแปด
สองต่อแปด
จงไว้ยังเกมแล้วไหม
จงไว้แน่ไป
จงไว้ยัง
จงไว้จื้อบ่จื้อบ่ล่ะ
แปดสอง โอ้เล่นอย่างนี้แล้วเว้ย แปดสอง หายสองละสองคือ
เฮ้ย อ่าสองแปด
สองแปดคนตีกับติดน้ำก่อยวะ
ก็ต้องไปช่วยเขาว่าสมาธิจะคว้างลูกเสือแบบ
สองแปด
ซ่า
อ่าได้อยู่โอ้เรียบร้อยครับว้าวชนะกันคนละเซต
เฮ้ยหนึ่ง
อ่า